มันไม่มีหรอกขโมยดวงอันนี้น่าจะไปปรุงแต่งกันเองถ้าขโมยสมองเนี่ยมีคือขโมยความฉลาดตัวเองออกไปแล้วปัจจุบันตัวเองเป็นคนโง่อันเนี้ยโดนขโมยได้ถ้าคนเชื่อเนี่ยยังไงมันก็เสียตังค์เรื่องพวกนี้แน่นอนแต่ถ้าคนฉลาดไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ให้ตายก็ไม่มีวันเสียเงินเรื่องพวกนี้อย่าไปเสียเวลากับเรื่องพวกนี้เลยใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันดีกว่า
อาจารย์ครับคือหมอดูขโมยดวงเนี่ยมันมีจริงไหมอาจารย์
มันไม่มีหรอกขโมยดวงอันนี้น่าจะไปปรุงแต่งกันเองนะว่าเรื่องการขโมยดวงขโมยดวงมันไม่มีเพราะว่า
อืม
ถ้ามันมีการขโมยดวงจริงดวงพระพุทธเจ้าก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของการกระทำ
อืม
กายวาจาใจถ้าขโมยสมองเนี่ยมีคือขโมยความฉลาดตัวเองออกไปแล้วปัจจุบันตัวเองเป็นคนโง่อันเนี้ยโดนขโมยได้เพราะฉะนั้นเราอย่าไปยึดติดกับเรื่องขโมยไม่ขโมยเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีจริง มันเป็นจริงมันจริงสำหรับคนที่ ค่อนข้างอ่อนแอเรื่องความเชื่อหรือพูดง่ายๆว่าโง่แต่มันจะไม่จริงสำหรับคนฉลาดเพราะฉะนั้นมันจึงมีคนเชื่อกับคนไม่เชื่อเพราะฉะนั้นถ้าคนเชื่อเนี่ยยังไงมันก็เสียตังค์เรื่องพวกนี้แน่นอน
อืม
แต่ถ้าคนฉลาดไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ให้ตายก็ไม่มีวันเสียเงินเรื่องพวกนี้แต่ชีวิตเขาจะมีความสุขใช้ชีวิตไปตามปกติได้
ค่ะ ค่ะและเรื่องการทำของใส่ปัจจุบันมีจริงไหมคะอาจารย์
ไม่มีนะเรื่องการทำของในปัจจุบันเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งหมด อยากได้เงินอยากได้ทองอยากได้โภคโภคทรัพย์อยากร่ำรวยเงินทองสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็นำมาซึ่งการเสียทรัพย์อยู่ดีแล้วเราก็อยากได้อย่างสมมติถ้าการทำของมีจริงเนี่ยหรือการทำเสน่ห์เลขยามันมีจริงเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดว่าเราอยากได้คนรวยๆอย่างนี้มันทำก็คงได้กันหมดใช่ไหมมันจะมีใครเสื่อมอะไรจากในโลกนี้ได้ทำไมถ้าการทำของมีจริงทำไมมีการจดทะเบียนหย่ากันทำไมมีการโดนยึดบ้านยึดรถก็ไปทำของเอาของพวกนี้กลับมาก็ได้แต่สุดท้ายมันไม่ได้ไงเพราะอะไรมันไม่มีเหตุผลมันมโนภพพบอาศัยความทุกข์ของเราเนี่ยเป็นเหตุนำไปสู่ความเชื่อผิดก็เลยต้องเสียเงินกับเรื่องพวกนี้อืม
ค่ะทำไมปัจจุบันเด็กวัยรุ่นเองหรือว่าดาราศิลปินยุคใหม่เองก็จะพัวพันเกี่ยวกับเรื่องดูดวงอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์
มันเป็นความเชื่อไงเป็นความเห็นผิด
อืม
คือมันโดนจากคนที่มีอิทธิพลทางสังคมเช่นดารานักร้องนักแสดงคนร่ำรวยไปดูดวงไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแล้วก็บอกชีวิตเขาดีขึ้นจากเหตุปัจจัยเหล่านี้มันเลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้วัยรุ่นน่ะมันเสพติดความสำเร็จของคนในสังคมเขาเข้าใจว่าความสำเร็จของคนในสังคมเนี่ยเกิดจากสายมูแต่ความเป็นจริงความสำเร็จของคนเหล่านี้คือเขาลงมือกระทำมีสติสัมปชัญญะลองผิดลองถูกทำแล้วทำอีกทำซ้ำ
อืม
จนเขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้แต่พอเวลาวันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากได้ยิ่งขึ้นไปก็เลยไปทำพิธีกรรมพวกนี้หมอดูพวกนี้ก็เข้ามามีอิทธิพลวัยรุ่นเห็นเขาก็เลยเข้าใจว่าไอ้เรื่องสายมูเนี่ยเป็นหนึ่งในชีวิตเป็นหนึ่งในไลฟ์สไตล์ของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเขาต้องเข้าไปร่วมด้วยเขาก็เลยเป็นหนึ่งใน
อืม
activity ในชีวิตของเขามันก็เลยเป็นความเข้าใจผิดในชีวิตเขาพ่วงไปด้วย
และที่ดาราหลายๆท่านออกมาจัดโต๊ะหมู่บูชาไหว้เว้ยลำเสียเงินเป็นแสนๆล้านล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะจะประสบความสำเร็จไหมคะ
อืม
หนูมันยิ่งไม่ได้ใหญ่สำเร็จอย่างแรกเลยคือหมอดูน่ะสำเร็จ สำเร็จในการได้ตังค์ไงสำเร็จในเงินหมื่นเงินแสนที่เขาจ่ายเงินจ่ายทองไป
เออ
เพราะนั้นไอตัวคนที่บวงสรวงเนี่ยก็ต้องไปนั่งลุ้นเอาไงว่าจะสำเร็จจริงไหมก็เนี่ยอย่างมาจะมาออกรายการก็ต้องไปนั่งลุ้นเอาสุดท้ายก็หมดเนื้อหมดตัวเสียเงินเสียทองไม่ได้ประโยชน์อะไรในชีวิตเกิดขึ้น
เออ
นี่แหละมันเป็นเป็นโทษมากกว่าประโยชน์เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียเวลากับเรื่องพวกนี้เลยใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันดีกว่า
ค่ะคำถามสุดท้ายค่ะขอคติสอนใจหน่อยค่ะเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อดูดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
มีสติอย่างโง่เลิกโง่ฉลาดกันสักทีกลับไปดูชีวิตพวกมึงกันสิว่าชีวิตพวกมึงเนี่ยอยู่กันได้เนี่ยเพราะว่าการกระทำในชีวิตมึงเองไม่ใช่เหรอมึงอยากรวยมึงต้องไปทำงานมึงอยากมีชีวิตที่ดีมึงก็ต้องไปเรียนรู้ทำให้ตัวเองมีความสามารถมีปัญญาจะได้ลงมือกระทำทุกอย่างได้อย่างประสบความสำเร็จไม่มีอะไรช่วยมึงได้จำไว้นอกจากตัวมึงเองคนเดียวเท่านั้นพระเจ้าเลยสอนว่าอะไรพึ่งตนเองและพึ่งตามหลักคำสอนพระเจ้าจบใช้ชีวิตง่ายสบาย
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ